สวัสดีครับ สวัสดีวันแสนชุ่มฉ่ำ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง วันหยุด จากการทำงานนะครับ เรากลับมาที่บ้านเกิด นี่ใส่เบ็ดครับ เบ็ดโฟม กับลำคลองทุ่งนาน้ำท่วมนะครับ มาดูกันว่าที่ไหนจากตัวนะครับ มารอเบิ่งครับ ไป เขาเจ้ามาตรงครับ เห็นคือป่ามุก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  ไม่แน่ใจว่าแม่นบ่นะ นี่ครับ นี่น้ำมันรวดมาครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้เขาก็มาหอดห้องหอดหมองไส้แล้วนะครับ หมองไส้เป็นสิครับ เป็นคลองนะครับ แล้วเขาจะลองใส่กันเลยครับ ว่ามันจะได้บ่นี่ครับ หมองแรกเขาจะใส่ ใส่มันหมองนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ การใส่ เขาก็จะแหวกหญ้าออกนะครับ ให้มันเป็นปองนะครับ เอาขี้กระเดียนเกี่ยวแต่หัวไปหาง เอาไปพันไว้น้ำหญ้า ย่อนลงไปครับ น้ำนะเอิ้นมาเนี่ยบ่ได้ ได้บ่ได้เบิ่งเด้อครับบัดนี้ครับ เอาลองเบิ่งบาทนี่นะครับ นี่ครับเฮาใส่ก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับ ใส่น้ำทุ่งนาครับ นี่ครับ น้ำไห้น้ำนาครับ นี่ครับ นี่มีคลอง มีสระนะครับเราจะใส่รอบนี้แหละครับ เอาใส่ต่อไปครับ นะครับ คันใส่คันสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับมองใส่ นี่ครับ เอาใส่น้ำนี่นะครับ น้ำคูไปสิครับ ครับใส่หุ่นครับ ตอนเบิ้งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ครับ นี่กังหันลม อยู่หน้าผาบางคนเป็นหน้าผาเลยครับ ลงไปก็จะเป็นสระบุรีครับ จะเห็นเขา นี่ครับปลาอ้อยทุ่งนาทุ่งนาจะหน่อยครับปลาอ้อยมันจะไหล น้ำไห้น้ำคลอง นี่แหละครับ เห็นแล้วก็งามครับมีความสุขครับ ไปใส่ต่อครับเดี๋ยวรอเบิ่งอีกครับยามเบ็ดก่อนครับ ครับเราก็ใส่ เรียบร้อยแล้วครับ อันสุดท้ายของแท้ครับรอบนี้ เบ็ดก็บ่เบิดแล้วครับเหลือซ้ำนี่น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าหลังนะครับ ก็ มื้อนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบเอ็ดแล้ว กลางคืนก็น่าจะบ่ได้มายามหรอกครับ เพราะบ่มีไฟครับถามต่อพ่อต่อพ่อว่า ไฟมันเสียเพราะฉะนั้น เดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อเช้านะครับแต่เช้า เขามายามเปียดกันครับเรามารอรอลุ้นกันว่า มันจะได้อีกตัวนะครับว่ามันจะหมานคือเก่าบ่ว่าพานเก่านี่มัน มันจะไว้หลายอยู่บ่นะนะครับ แล้วพอกันครับ มื้อเช้าครับไปกลับบ้าน ครับสวัสดีครับ เช้าแล้วครับ วันนี้เขาก็มาเบิ่งเบ็ดครับนี่ครับ เดี๋ยวจะไล่เบิ่งว่าหันเบิ่งไปแล้ว สองคันมิดจัดบ่ได้ครับเดี๋ยวเบิ่งอันต่อไปครับ นี่ครับอันนี้ครับ นี่ก็น่าจะบ่ได้ดอกครับ เราเบิ่งครับไป มาครับอันต่อไปครับ อันนี้พอได้อยู่ครับปลาน้อย นะครับเราให้เบิ่งครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับ ปลาหมอครับ หมอน้อยตายแล้วพ่อม ครับก็ถือว่าได้อยู่ครับ ไปลองต่อไปครับ ตัวที่สองครับ ขอหน่อยครับ นี่ครับมองนี้ครับ นี่ครับ ไอ้ที่ทุ่งนาครับ อากาศยามเช้าครับ นี่แหละครับ น้ำเขียวครับ ลูกน้องครับ เอาสองแต้มแล้วครับหมดนี้ครับ ไปเบิ่งต่อครับ แต้มที่สามครับ คางเลยครับนี่ครับ ตะคอครับ ครับ นี่ครับ แต้มที่สี่ครับ เอียนครับว่าแต่เบ็ดหายครับ พูดครับ อยู่ไม่ได้หลืบนะครับจมน้ำอยู่ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตสแลดใส่เบิ้งนะครับ ถ่ายยากอยู่ครับมาผู้เดียวครับ อ่ะนี่ครับ ตัวก็ซ้ำใหญ่หรอครับ นี่ครับ ซ้ำใหญ่ครับ พอได้อยู่ครับ เอาวันนี้ครับเบื้องต่อไปครับ นี่ครับรุ่นอันนี้ครับ จริงแล้วผมดีไซน์อยู่ประมาณตรงนี้ครับ วันนี้มันขยับไปพุ่นมีรุ่นครับเบิ้งครับ ดึงอยู่ครับ ดึงอยู่ครับ มันอย่างนี้อย่างข้างล่างครับ เอาครับ โอ้อีหลีครับ เอียนครับ นี่ครับ แต้มที่หา โอ้หมานอยู่ครับ นี่ครับ นี่ได้อยู่น้ำสระนะครับ นี่เป็นน้าครับ นี่ครับไปเบื้องต่อไปครับขออนุญาตปลดก่อนครับ นี่ครับ จุดนี้ปกติผมจะใส่ร้อยไว้ครับ มันหายครับมาครับเดี๋ยวมาเบิ้งครับว่า มันจะหายไปใส่ มีคนลัก หรือว่าปลามันดึงนะครับอ่ะขออนุญาตหาเบิ้งก่อนครับ นี่แหละครับได้มาแล้วครับคุณครับ ไปทั้งคุณ ตอนแรกอยู่ฝั่งนี้ครับ ไปทั้งพี่ครับ มันคือเอียนนั่นเองครับปลาไหลครับ แต้มที่หกครับ ไป ไปเบิ้งต่อไปทั้งคุณครับใส่แป้งหุ่นอีก เอาเราเบิ้งครับว่าจะได้จากแต้มได้จากตัวครับ ไปครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่ง ที่ใส่เบ็ดไว้แล้ว เบ็ดมันหายครับ อันนี้อาจจะมีรุ่นครับ หาบ้างครับ เอาดูครับ ใหญ่เนาะ นี่ครับ โอ้ยพี่ครับ โอ้ บ่ได้ทำครับ เอาเบิ่งต่อครับ อ่าครับก็ เบิ่งแล้วครับ ยามเบ็ดเฮายามเช้านะครับ นี่ก็เป็นตรงปลานะครับ วิถีชาวบ้านนะครับน้ำมันไหลออกก็นี่ครับไหลมาพี่ ก็ตรงมาใส่มาได้ปลาหน่อยครับเห็นเพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่นะครับ ก็สรุปครับ ยามเบ็ด ได้หกตัวครับหกแต้ม ครับก็ ถือว่าได้อยู่ครับ ก็ พันก็คือพันนะครับ แต่ว่าก็ แม่ครับอยากอยากลองใส่อยาก มาเอาบรรยากาศเก่าๆนะครับตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย คือใส่น้ำมันนี่ครับตอนเป็นเด็กน้อย สมัยยังว่าเขาไปเรียนในเมืองยังว่าได้ไปเฮ็ดงานนะครับ ก็หาอยู่หากินตามภาษาเด็กน้อยครับ ก็ได้บรรยากาศเก่าๆนะครับ ที่เคยเฮ็ดที่เคยอยู่ที่เคยเซานะครับ ก็ โดนๆได้กลับมาครับอยากเฮ็ดในสิ่งที่เฮ็ดนะครับลองเบิ่งครับ ถือว่าเป็นการพักผ่อนสมองจากการทำงานจากการเมื่อยล้า ทุกสิ่งทุกอย่างครับเอาเวลามาพักผ่อนอยู่บ้านเกิดเจ้าของนะครับ อยู่ไสก็บ่สุขส่ำบ้านเฮาหรอกครับ ที่ไปอยู่ไส ผมว่าบ้านเฮานี่ครับ อยู่เรามีความสุขที่สุดแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ